ครับผม ผมชื่ออินจันทร์นะครับ นามสกุลนันจิตสักครับผม
ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมามีบทบาทหน้าที่อะไรในการทำงานคะ
จากประสบการณ์ที่เคยทำงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นมาก่อนนะครับ ก็ จะได้มาช่วย สนับสนุนโครงการที่ ได้รับสนับสนุนงบประมาณ อย่างเช่น การไปช่วยเวทีพัฒนาโครงการ การไปช่วยหนุนเสริมเวทีสืบค้นข้อมูล การทำแผนที่ชุมชน เป็นเวที ช่วงตั้งแต่พัฒนาโครงการแล้วก็ช่วงดำเนินโครงการนะเป็น ในรายในบางครั้งนะครับ
ค่ะ แล้วในฐานะที่แบบเป็นผู้ช่วยพี่เลี้ยงนี้ใช่ไหมคะ มีความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ยังไงคะ
ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่เราได้ไปเห็นได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เขา มีความสนใจอยากจะมาทำโครงการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาของตนเองฮะแล้วเราได้ไป ไปช่วย ทั้งกระบวนการคิดกระบวนการทำงานบางอย่างทำให้เขาได้รู้จักชุมชนตัวเองมากขึ้นทำให้เขารู้จักตัวเองด้วยแล้วก็ได้บางครั้งได้แก้ปัญหาในสิ่งที่เขาต้องการแก้ปัญหาได้สำเร็จนะฮะเราก็จะเห็นว่าเขา ได้ แก้ปัญหาของชุมชนของตนเองเนี่ยมันทำให้เราเออได้มามีส่วนร่วมช่วยทั้ง ใน ในการใช้ความรู้ของตนเองที่มีอยู่ครับผม
อ๋อค่ะ แล้ว ที่มาช่วยในวันนี้นะคะ มีความประทับใจกับทั้งสี่ทีมยังไงคะ
ทั้งสี่ทีมที่มาวันนี้จะเห็น ทีมวิจัยที่เขาลุกขึ้นมาเรียนรู้ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจกระบวนการทำงานวิจัยเพื่อที่จะแก้ปัญหาของตนเองฮะเพราะว่าเห็น ทีมวิจัยบางโครงการที่ไม่เคยทำโครงการเราเข้าไปคุยว่า งานวิจัยคืออะไรบางทีเขาไม่ไม่รู้จักว่างานวิจัยเพื่อท้องถิ่น คืออะไรต้องเริ่มต้นยังไงฮะแต่ว่าเขาก็ยัง เข้ามาร่วมแล้วก็มาเรียนรู้มาศึกษาว่าเออถ้าจะมาร่วมเป็นทีมวิจัยเนี่ยมันต้องทำยังไงฮะแล้วก็มาร่วมกระบวนการอยู่ตลอดก็จะประทับใจที่ว่าเขามีความสนใจแล้วก็กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาของชุมชนเขาเองฮะ
อืมค่ะ แล้วถ้ามีคนดูคลิปนี้อยากจะบอกอะไรบ้างคะ
ปัญหาหรือ เรื่องที่ชาวบ้านสนใจหรือว่าอยากจะแก้ไขอะฮะ ถ้ามีแกนนำหรือว่าทีมงานที่สนใจไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำชุมชนแต่ว่าเป็นแกนนำโดยธรรมชาติของชุมชนก็ได้ ลุกขึ้นมา เรียนรู้ลุกขึ้นมา รวมกลุ่มกันแล้วก็มาค้นหา เข้ามา สอบถาม หรือว่า มา ค้นข้อมูลจากในสื่อต่างๆแล้วก็มาหาหน่วยงานที่เขาดูแลนะฮะก็จะสามารถเอาความรู้ แล้วก็เรียนรู้ไปในตัวในระหว่างทำเนี่ยไปแก้ไขปัญหาชุมชนของตนเองได้ครับผม
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ